นาลินได้ของมากแบบไปเลยค่ะสวัสดีค่ะเพืเ่อนๆทุกคนวันนี้พามาช้อปปิ้งอาหารอีกครั้งนะคะเนี่ยมาช้อปปิ้งอาหารอีกครั้งค่ะมาที่ก็มาทั้งครอบครัวนะคะเพราะว่าแม่บ้านชอบมากันทั้งครอบครัวเวลาช้อปปิง้งมวนดีค่ะลูกกระเด็ดอสปา แป้งทำเบ้าานีเบา <laughs> oh, Daddy, Daddy, no, no. <laughs> come on, come on. Yeah. ทากโก้ทากโก้จีเกนทากโก้ผนกเ n นเซนผนักเซนเซนนะคะนี่แม่บ้านเคยซื้อไปกินนะบกแซ่บไม่ค่อยอร่อย อันนี้ก็ไม่ค่อยอร่อยแต่อันนี้แซ่บค่ะตัวนี้แซ่บค่ะปาดปอกกี้ของโปรดมาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องจัดสิคะจัดสิคะ ประมาณนี้นะคะราคานี่เลยค่ะสิบเหรียญค่ะนั่นน่าริน Here we go ดาลิง Daddy Mommy ฟันบี Mommy ฟันแดด Oh look at that, get one daddy. What do they do? Uh he just stand like that for the five darling yeah. yeah, look at that. He dancing Get one back for mommy apple 50 yeah. Hours, no? yeah, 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 Don't look that man. <laughs> what do you think about this? ไปเจอกันที่บ้านเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปบ้านขอตัวช็อปแป๊บหนึ่งค่ะอะ,อะไรแดดวันอะไรแดดอัน <c oughs> ถึงบ้านแล้วค่ะเอาของเขาบ้านก่อนนะคะน้องอรอวัดีนโอเค What you got darling มาเินะ Daddy for banana fruit it is fruit, it is fruit yeah. แค่ห <Yeah. S 2> uh ้ากักตุนค่ะซาลาเปาถ้าไปเจอตองกักค่ะเพราะว่านั้นๆที่่นจะเอามาขายเนาะค่ะเนาะซาลาเปาสำเร็จรูปไม่บ้านมากเพราะบานชอบกินเขากันปัญญ์อู้อู้อ้โอ้เดดดีเพย์ยูได้หรืง มาอ่ so t แม่ดิ๊ลิต w ี้ n ันหา r ที่ v e วนโอ้ย perfect เรียบร้อยค่ะของเขมันเรียบร้อยค่ะมันนี้นะดินจัดป๊อกกี้ เอาคองข้าตัวเย็นก okay. ่อนนะค่ะน้องโอเคไวพูดอะไรนายวันี้กลช่วงหน้าหนาวตะวันตกดินแบบสวยงามเลยทีเดียวเนี่ยบรรยากาศตะวันตกดิน หนาวหรือเป็นอะไรดีสวยกันคนละแบบนะคะเวลาตะวันตกดินก็จะเห็นเป็นสีแดงกำลัาประมาณนี้แหละคะ่ะโอ้ยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะเพื่อนๆเ,เจอกันพรุ่งนี้เชาะะ้าค่ะวันนี้ก็นี่แหละคะ่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เชาะะ้าค่ะตะวันตกดินแล้วค่ะ จอกันคลิปหนานะคะพอนาลินเลิกงานออฟฟิศก็มืดตือไปนะคะเจอกันคลิปหนานะคะรูปภาพลูกสาวคุณโตน้องนาลินลูกสาวคุณโตเด่นเน็ตอยู่ไฮสคูลโอ๊ยไปก่อนคะ่ะว่าจะไปจะไปแต่ยังท่านได้ไปอ้อเดี๋ยวให้ดูต้นพริกต้นพริกบายเจอกันคลิปหนานะคะเจอกันคลิปหนาคะ่ะ